สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเจอกับน้องปริมชวนคิดคณิตสสวท ชั้นป หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กันนะคะ วันนี้ก็จะมาอยู่ในข้อที่สอง เขาบอกว่าเมื่อเขียนเลขโดด หนึ่งถึงเก้า นะคะ ลงในช่องตาราง จนครบทั้ง เก้า ตัวนี้นะคะ เก้า ตัว แล้วเขาบอกว่าผลรวมของเลขโดดในแถวที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งนะคะ แถวก็คือแนวนอนตรงนี้นะคะ แบบนี้จะเป็น สิบเอ็ด สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบ ตามลำดับนะคะ แล้วก็หลักลงมานะคะ จะเป็น สอง เอ้ย จะเป็น เก้า แล้วก็ ยี่สิบ นะคะ ตามลำดับ เขาให้เราหาผลรวมของเลขโดดในหลัก หลักที่สามกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ข้อนี้เนี่ย เราจะมาดูกันก่อน ก็คือมาดูกันที่แถวนะคะ แถวเนี่ยรวมกันสามแถวตรงนี้นะคะ รวมกันสามแถวเนี่ยจะรวมกันได้เป็น สิบเอ็ด บวก ยี่สิบสี่ บวก สิบสี่ แล้วก็บวกกับ ยี่สิบ นะคะ เออ สามแถวตรงนี้ โอเค สามแถวที่เป็นสีชมพูอันนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้ โอเค จะประมาณนี้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็น สิบเอ็ด สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบ นะคะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวน้องปิมจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าด้วยนะคะ โอเค จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ชมพู ม่วง แล้วก็ฟ้านี้นะคะ สามแถวนี้เนี่ยจะต้องรวมกันได้เป็น เอ่อ สี่สิบห้า นั่นเองนะคะ โอเค สังเกตเห็นว่าทั้งหมดนี้เนี่ย ทั้งสามแถวนี้นะคะ จะเป็นทั้งตารางเลย เพราะฉะนั้นเราจะเขียนเป็นเก้าช่องเลยนะคะ น้องปิมขอเขียนเป็นเก้าช่องเลย ก็คือเก้าช่องเนี่ยจะมีผลรวมเท่ากับ เอ่อ สิบเอ็ด บวก สิบสี่ แล้วก็บวกกับ ยี่สิบ นะคะ ก็จะมีค่าเป็น สี่สิบห้า นั่นเอง โอเค ต่อไปนะคะ เราจะมาดูที่เป็นหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง แล้วก็หลักที่สามนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวน้องปิมขอลบนะคะ โอเค แล้วก็จะได้ตรงนี้เป็น นี่สีให้เป็นสีชมพูกับสีฟ้าอีกแล้วนะคะ โอเค โอเค เดี๋ยวตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีส้มก็แล้วกันกับสีเขียวนะคะ โอเค สีส้มกับสีเขียวตรงนี้เนี่ยจะรวมกันได้เป็น เอ่อ อุ๊ย โอเค ตรงนี้นะคะจะรวมกันได้เป็น เก้า บวกกับ ยี่สิบ อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้ เก้า กับ ยี่สิบ นะคะ ก็คือ สอง หลักเนี่ย สอง หลักนะคะ จะได้เป็น เก้า บวก ยี่สิบ ซึ่งก็จะได้เป็น ยี่สิบเก้า นั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปสังเกตเห็นว่า สอง หลักนี้เนี่ย มันจะเหลืออีกหลักหนึ่งนะคะ ก็คือหลักที่สามที่เขาต้องการหานะคะ ซึ่งเรารู้ทั้งหมดแล้วนะคะ ผลรวมของทั้ง เก้า ช่องแล้วนะคะ ซึ่ง เก้า ช่องนี้เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม หลักเลย แล้วก็จากนั้น เก้า ช่องตรงนี้นะคะ เราก็จะนำมาลบกับ เอ่อ แถวหลักสีส้มกับหลักสีเขียวนะคะ ทั้งสองหลักนี้ เราก็จะได้ผลรวมเป็นหลักที่สามที่เป็นสีแดงตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ เราก็จะได้เป็น เอ่อ เพราะฉะนั้นหลักที่สามนะคะก็คือ สี่สิบห้า นะคะ ก็คือผลรวมเก้าช่องทั้งหมด แล้วก็ลบกับสองหลักนี้นะคะ จะมีค่าเป็น ยี่สิบเก้า ดังนั้นคำตอบของเราก็คือเป็น สิบหก นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ สิบหก ค่ะ โอเค